สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง CVO Extra นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Identity V กันนะครับ เพิ่งเริ่มหัดเล่นนะครับ ว่าจะเล่นตั้งนานนะเพราะว่านี้แรงยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมด ธรรมดากันนะครับไป เล่นกันสักตานะครับผมเพิ่งหัดเล่นแต่ว่าโหลดมานานแล้วเลยไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นนะครับ ผมเล่นตัวนี้แล้วกัน โอเคมาละ นั่นไง กดพร้อมก่อนนะครับ แบบ5คนเหรออ๋อ รอนะครับรอพวกเขากดกันนะครับ รอพวกเขากดกันนะครับเหลืออีก2คนที่ยังไม่กดนะครับ โอเคตอนนี้ก็เหลือฮัน รอเขากดนะครับฮันเตอร์โอเคมาแล้วครับ ไป มายังนะ รอครับรอ มา โอเค มาแล้วครับผมก็ไปหาภารกิจปั่นไฟกันนะไปปั่นไฟ เอาเผลอกดสกิล เดี๋ยวผมไปหาเอ้ยประตูอยู่ใกล้ผม ประตูอยู่ใกล้ นี่เราเจอเครื่องปั่นไฟครับมีเพื่อนมาช่วยเราปั่นไฟนะครับ เพื่อนไปไหนอ่ะเพื่อนเราโดนจับไป1คน เนี่ยทางขวา ต้องปั่นไฟกันนะ เพื่อนโดนจับไปแล้ว เราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ ผมปั่นไฟกันนะ มาช่วยอยู่ไหนอ๋อตรงนี้ เพื่อนเราไม่มีใครไปช่วยเลยนะ โอเค ได้เสร็จแล้ว เอาว่าไงเพื่อน ประตู เหลือตั้ง5เครื่องเพื่อนเราไม่ปั่นไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนนะครับปั่นไฟ ใกล้เสร็จแล้ว 69% แล้วนะครับ โอเค มา 84นะครับ เราไปช่วยเพื่อน ใกล้เสร็จแล้ว95แล้วครับ โอเคมาละเพื่อนเราอยู่ไหนนะ อ๋อนั่นไงเห็นละ เราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ หาที่แอบ เดี๋ยวช่วย อะไร โอเคเพื่อนเราช่วยแล้วนะครับ มาละเข้ามาเข้ามา ไปไหนแล้ว เพื่อนเราโดน เราปั่นไฟกัน เอาเพื่อนเราโดนไปแล้ว แล้วนั่นไง ก็ไปช่วยเพื่อนนะครับ ไหนอะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อน ใช้เสร็จแล้ว โอเค ไปกัน เอาปั่นไฟอ่ะ โอเค อีกเพื่อนคนหนึ่งน่าจะอยู่ตรงอื่นนั่นไง เพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังโดนนะครับ เราต้องไปช่วยเพื่อนนะ เดี๋ยวปั่นไอ้เครื่องนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ค่อยไปช่วยเพื่อนไปค่อยไปช่วยหมอนะ นี่ โหมดแรงยังไม่เปิดนะครับโหมดแรงเอ้าเพื่อน มาเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันเลย ผมจะเอาไอ้ไม้ฟาด เนี่ย มาดิ มา เฮ้ยมาดิ เฮ้ยว้าวว้าว มาดิ เฮ้ยเฮ้ย เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเพื่อนช่วยด้วย เพื่อน ช่วยหน่อย เพื่อน ช่วยกันโอเค คัด ทันอยู่ใกล้เดี๋ยวผมต้องไปช่วยเพื่อนอีกคนนึงนะ ต้องไปช่วยหมอนะครับ มา ไปช่วยหมอกันเลย เอ้ยอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ อะไรวะ อยู่ใกล้ผมเลย เฮ้ยมันอยู่ใกล้มาก อยู่ใกล้มาก เอ้ยเอ้ยว้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตามผมมันตามผม เอ้ยมันตามผมมันตามเอ้ยอีกคนนึงไปไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถือไว้ก่อน เพื่อนเราอยู่ตรงไหนอะ อีกคนนึง เพื่อนเราไปไหนอะ เฮ้ยอยู่ใกล้อะ นี่นี่นี่ฟาดเหรอฟาดเหรอมาดิ โอ้ย มาตึงบนแรง โอ้โห เรียบร้อยครับ เฮ้ยไปไป เอาเพื่อน ไม่น่าช่วยเลยอ่ะ ไม่น่าช่วยผมเลย เพื่อนไม่ ไม่นะทำอะไรเพื่อนกู ช่วยด้วย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเกือบ เดี๋ยวผมต้องไปหนีก่อนนะเพื่อนไม่น่าช่วยผมเลย เดี๋ยวไปเก็บลูกก่อน ดีมาอ้าวทำอะไรเพื่อนกู เอ้ยกูดาวก่อนแล้วนึง มันตามผมมันตามผมไอ้นี่มันตามผม มันเอามันจะเอาผมมันจะเอา เอ้ยมันตามผมมันตามผมหนีไปแล้วหนีไปแล้ว เดี๋ยวผมเอาลูกก่อน ลูกก่อน เอาลูกก่อนเอ้ยมันตามเพื่อนเลยอยาไม่ ทำอะไร เพื่อนน่ะทำอะไรเพื่อน เรียบร้อยหมดตีโอ้โห ต้องไปเก็บลูกนะครับ แล้วผม กำลังรักษาตนเองอยู่นะครับ เดี๋ยวผมกำลังรักษานะแป๊บนึงนะใจเย็นนะ โอ้ยนิดเดียวเอง ใกล้เสร็จแล้วเนาะ ไม่น่าจะทันมันน่าจะเอาไปตรงนี้ก่อน โอ้ผมตายละ2 ทีนะครับ เอ้ยยังไม่ตายเนี่ย เนาะ ทีนี้เนี่ย โอ้โหเพื่อนเรียบร้อยละ ไปหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยมันตาม ไอ้นี่มันเอา มันจะเอา เฮ้ยมันเอาอะจะเอาผมวะ เออ โอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยวผมพิมพ์ตัวเองนะ เหลือเพื่อนคนเดียวน่าจะไม่เราน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับเรียบร้อย ตาย เรียบร้อย3 ทีนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปดูเพื่อนต่อนะครับ เพื่อนเราก็ไม่น่าจะไหว นะไปดูเพื่อน เพื่อนเราไม่น่าจะไหวนะ เหลือแค่คนเดียวอะ เอาไงดี ดูเพื่อนนะครับ เพื่อนเราน่าจะไม่ไหวนะเรารอดูเพื่อนกัน ไปไหนแล้วอะ อ้าวหาย ไปไหนล่ะ ไปไหนแล้ว เพื่อน โอ้ เอาเพื่อนหาย <laughs> เดี๋ยวผมหาเพื่อนก่อนนะ นี่ไงเห็นละ ฮันอยู่ไหนอะ อ๋อด้านไหนโหจุกไปวะจุกเก่ง เห็นแล้ว เลยตั้ง3เครื่องให้ต้องปั่น เฮ้ย ลงไปแล้ว เรียบร้อย